ไม่รู้ว่าเพื่อนๆคิดเหมือนผมไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยนะครับถ้ามองไปทางไหนเนี่ยก็มีแต่คนจีนเต็มไปหมดเลยนะครับจะเป็น Shopee Lazada TikTok นี่ก็ของคนจีนใช่ไหมครับตัวผมเองเนี่ยอยู่เชียงใหม่นะครับลูกชายไปโรงเรียนนะครับเกินครึ่งเพื่อนๆในห้องเนี่ยเป็นคนจีนแล้วก็ไหนจะร้านอาหารนะครับร้านอาหารที่คนจีนมาเปิดในเชียงใหม่เนี่ยก็เยอะพอสมควรแล้วก็ล่าสุดก็คือ MCN หรือว่า Multi Channel Network เนี่ยนะครับก็มาติดต่อผมแล้วผมก็ได้รับข่าวมาว่า MCN จีนเนี่ยนะครับแห่มาที่เมืองไทยเยอะมาก MCN คืออะไรเผื่อใครไม่รู้นะครับเขาก็เหมือนคนที่เป็นนายหน้าครับที่มาต้อนพวกคนที่ไลฟ์คนที่ทำคลิปใน TikTok Influencer คนไทยเนี่ยไปเป็นทีมงานไปเป็นลูกจ้างของเขาเองนะครับแล้วก็ล่าสุดเลยนะครับใน TikTok เนี่ยนะครับคนจีนนะครับเขาสามารถพูดภาษาไทยแล้วก็ทำช่อง TikTok น่าสนใจด้วยนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆรู้สึกเหมือนผมนะครับรู้สึกว่าต่อไปเนี่ยนะครับลูกผมนะหลานผมนะครับมันจะอยู่ในสภาพแวดล้อมเป็นยังไงนะครับซึ่งผมก็ได้เตรียมตัวด้วยการให้ลูกชายเนี่ยนะครับไปเรียนโรงเรียนที่มีคนจีนนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็พยายามสร้างตัวตนขึ้นมานะครับที่ว่าอย่างน้อยเนี่ยนะครับเราไปสู้เขาไม่ได้นะครับอย่างน้อยก็ขอให้เราเข้าร่วมได้นะครับส่วนเพื่อนๆได้เตรียมตัวยังไงบ้างครับถ้าวันนี้เนี่ยนะครับถ้าเรามีการงานที่มั่นคงอะไรก็ดีนะครับแล้วเรามองดูสิครับว่าต่อไปในอนาคตนะครับหุ่นยนต์ AI จะมาแทนที่เราได้ไหมนะครับถ้าไม่ได้นะครับทุกวันนี้เนี่ยเพื่อนๆมีสินค้าของตัวเองหรือยังเพื่อนๆมีช่องทางในการสร้างรายได้หลายช่องทางไหมเพื่อนๆมีสื่อของตัวเองในโซเชียลหรือยังและมีกลุ่มฐานแฟนคลับนะครับมีกลุ่มเป้าหมายมีกลุ่มลูกค้านะครับอยู่กับเราบ้างหรือยังถ้ายังไม่มีนะครับผมแนะนำว่าตอนนี้ยังทันในการที่จะสร้างตัวตนนะครับสร้างฐานลูกค้านะครับสร้างคนติดตามนะครับปั้นตัวเองให้มีชื่อเสียงใช้พื้นที่สื่อนะครับให้คนมารู้จักนะครับเพื่อที่ว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยนะครับเราจะได้มีพื้นที่อยู่โลกของการทำธุรกิจการทำหาเงินออนไลน์นะครับแนะนำว่าให้เริ่มต้นที่ TikTok นะครับเริ่มวันนี้เลยก็ได้นะครับ